ขอสวัสดีเพื่อนๆและยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ทุกท่านกันด้วยนะครับ ตอนนี้นะครับมาอยู่ผมในช่อง Boom za ชาแนลกันอีกเช่นเคยนะครับ ในส่วนของวันนี้นะครับผมก็มีนะครับเว็บไซต์นะครับที่สามารถหารายได้เสริมที่จะมาแนะนำให้เพื่อนเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันอีกแล้วนะครับผมจะเป็นเว็บไซต์นะครับเกี่ยวกับการขุด TRX อีกแล้วนะครับผมตรงนี้นะครับอ่าเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับผมก่อนที่เราจะไปดูนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนลด้วยแล้วกันนะครับสนใจวิธีการหารายได้เสริมต่างๆนะครับสามารถเข้ามาเลือกดูเลือกชมนะครับผมได้ในช่องของ Boom za ชาแนลได้เลยนะครับติดปัญหาตรงไหนนะครับก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนั้นๆนะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบคอมเมนต์ให้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันเลยตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเว็บไซต์ตัวนี้นะครับมีชื่อว่า
อ่าครับผมนะครับว่า
TRX ATM นะครับผมเป็นเว็บไซต์นะครับที่เราสามารถเข้ามาขุด TRX ได้นะครับผมมันขุดได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับในส่วนตรงนี้นะครับวิธีการใช้งานของเขานะครับเดี๋ยวเรามาฟังกันนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปดูนะครับวิธีการใช้งานนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครใช้งานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูในหน้าของการสมัครใช้งานได้เลยนะครับเดี๋ยวลิงก์สมัครนะครับผมจะแปะเอาไว้นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับเพื่อนๆก็สามารถเข้าไปคัดลอกลิงก์นะครับไปค้นหาใน Google Chrome หรือว่าจะคลิกลิงก์ไปเลยก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูหน้าวิธีการสมัครใช้งานกันนะครับว่ามันสมัครยังไงตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในหน้าของการลงทะเบียนนะครับหรือว่าการสมัครใช้งานกันแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนภาษาได้เลยนะครับผมนี่นะครับผมให้เป็นภาษาไทยนะครับภาษาของเขาก็มีนะครับตรงนี้นะครับแต่ว่าอ่ามันน่าจะไม่มีอ๋อมีไทยนะครับนี่มีภาษาไทยด้วยนะครับผม
ครับผม
โอเคมีภาษาไทยด้วยนะครับแล้วกดเลือกภาษาไทยไปเลยนะครับอ่าตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ทำการ <laughs> ทำการทำการกรอกนะครับข้อมูล อ่าอันแรกนะครับจะเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็อันที่สองจะเป็นอ่ารหัสในการลงชื่อเข้าใช้แล้วก็รหัสผ่านความปลอดภัยนะครับสองรหัสนี้นะครับสามารถตั้งเป็นตัวเลขได้นะครับผมได้ทดลองแล้วนะครับผมเพื่อนๆก็ตั้งให้เหมือนกันเลยนะครับจะได้ไม่ต้องจำเยอะนะครับอ่าแล้วก็อันสุดท้ายนะครับเห็นเลขอะไรตรงนี้นะครับเราก็มากรอกลงไปตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่าพอเสร็จทีนี้นะครับก็กดที่คำว่าลงชื่อนะครับผมตรงนี้นะครับแค่นี้ก็จะเป็นการสมัครใช้งานนะครับเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเพื่อนๆจะได้รับฟรีๆทันทีเลยนะครับเป็นจำนวน ยี่สิบ TRX นั่นเองนะครับผมเอาไว้เริ่มต้นใช้งานนะครับโอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูนะครับวิธีการใช้งานและก็วิธีการถอนวิธีการอัปเกรดต่างๆในตัวเว็บไซต์กันเลยนะครับอ่าโอเคครับผมตอนนี้ครับเข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตั้งเป็นภาษาไทยนะครับอ่ะนี่นะครับขึ้นเป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เรามาดูหน้าตาเว็บไซต์นะครับเมนูของเขานะครับก็จะมีอ่าการฝากผู้ใช้นะครับแบ่งปันนะครับแอปทีมอะไรพวกนี้นะครับวิธีการใช้งานนะครับก็จะเหมือนเหมือนกับเว็บไซต์ทั่วๆไปเลยนะครับอ่าส่วนวิธีการสร้างรายได้นะครับผมมันก็จะมีสองทางนะครับจะมีนี่นะครับผมการขุด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราจะได้รับนะครับ ทุกๆ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็อันที่สองตรงนี้นะครับจะเป็นโครงการขุดต่างๆนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับโครงการขุดก็จะมีตามจำนวนวันนะครับผมว่ากี่วันกี่วันนะครับผมตรงนี้ โอเค การอัปเกรดขั้นต่ำนะครับ มันก็จะต่างกันไปนะครับอ่ะกดย้อนกลับไปนะครับ เดี๋ยวผมนะครับจะมาทำการถอนเหรียญให้เพื่อนๆดูกันก่อนดีกว่านะครับ ผมดูซินะครับว่าเว็บนี้เขาจ่ายจริงหรือเปล่านะครับ ผมมาทดลองถอนกันดูนะครับ แต่ก่อนที่เราจะทำการถอนเหรียญได้นะครับ เราจะต้องทำการอัปเกรดเหรียญเข้ามาก่อนนั่นเองนะครับ ผมวิธีการอัปเกรดนะครับ ก็กดไปตรงนี้นะครับ อ่าจิ้มไปเลยนะครับ อ่าแล้วก็มาตรงนี้นะครับ ผมนี่อัปเกรดนักขุดนะครับ ผมเพราะว่าอันด้านล่างตรงนี้นะครับ จะเป็นบัญชีเกี่ยวกับการที่เราเข้าไปซื้อโครงการขุดนะครับ ผมอ่ะเรากดอันแรกไปนะครับอ่าเสร็จทีนี้เราก็กดคัดลอกที่อยู่นะครับ นี่นะครับ ผมคัดลอกที่อยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการอัปเกรดเหรียญเข้ามาได้เลยนะครับ ผมรู้สึกว่าขั้นต่ำของเขานะครับ อ่าตรงนี้นะครับ ประมาณ ห้า TRX นะครับเพื่อนสามารถอ่านดูได้นะครับ ผมนี่นะครับผมถ้าเป็นอ่า ยู เอส ดี ที นะครับก็ต้อง หนึ่ง ยู เอส ดี ที นะครับขั้นต่ำนะครับ ผมตรงนี้โอเคพอเรานะครับทำการอัปเกรดเสร็จแล้วนะครับ เราก็ต้องมากดตรงนี้ด้วยนะครับ ผมไม่งั้นเดี๋ยวเหรียญมันจะไม่เข้านะครับโอเค เดี๋ยวเรานะครับไปทำการอัปเกรดเหรียญกันเลยแล้วกันนะครับโอเคครับผมตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในกระเป๋า TRX ของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่าวันนี้นะครับผมจะมาใช้เป็นอ่ากระเป๋า TRON Lite นะครับผมถ้าผมอ่านผิดยังไงก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนใช้อยู่นะครับผมตรงนี้โอเคอ่าเราก็กดไปเลยนะครับที่ TRX นะครับผมแล้วเราก็จะทำงานอ่าเอ้ยทำการนะครับ ส่งเหรียญออกไปนะครับอ่าก็กดไปเลยนะครับ ที่คำว่า set นะครับ แล้วก็อ่ากรอกที่อยู่ลงไปนะครับ ผมตรงนี้นะครับนี่นะครับผมอ่าตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่อยู่นะครับที่เรา copy มาเมื่อกี้นะครับอ่ะแล้วเราก็กด next ไปนะครับผมเราต้องการจะทำการอ่าอัปเกรดไปเท่าไหร่นะครับ ผมจะลองดูสัก แปด แล้วกันนะครับ ผม แปด TRX ดูนะครับว่าอ่ามันจะโดนค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ยังไงนะครับ ผมผมยังไม่ค่อยไม่ค่อยได้ใช้นะครับ กระเป๋านี้เลยมาทดลองดูนะครับโอเค แปด TRX นะครับผมอ่ากดไปเลยนะครับที่คำว่า set นะครับผมอ่าชึบโอเคนะครับ สร้างออเดอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับผมอ่าโอเค น่าจะโดนค่าธรรมเนียมอยู่ที่ประมาณ หนึ่ง TRX นะครับ ตรงนี้โอเค กด confirm นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะครับ ใส่รหัสผ่านแป๊บหนึ่งนะครับอ่าใส่รหัสผ่านเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้นะครับเขากำลังอ่าทำการส่งเหรียญให้ผมอยู่นะครับ ผมอ่านี่นะครับ ผมก็มีอ่าแจ้งเตือนขึ้นมานะครับ เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ผมนี่เลยนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรานะครับเข้าไปดูในตัวเว็บไซต์กันเลยนะครับ ว่าเหรียญเข้าไปหรือยังอ่าโอเคครับผมตอนนี้นะครับเข้ามาอยู่ในตัวเว็บไซต์กันแล้วนะครับ แล้วเราก็มากดตรงนี้ด้วยนะครับ ผมอ่าเติมเงินเสร็จแล้วนะครับ จิ้มไปชึบอ่านี่นะครับ ผมยอดเหรียญนะครับ ก็เด้งมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ที่ผมมาใช้กระเป๋านี้นะครับ เพราะว่ามันโอนเร็วกว่า Faucet Pay นะครับผมผมก็เลยเข้ามาทดลองใช้ดูนะครับ แต่ที่จริงไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะครับ ส่วนมากจะไปใช้ Faucet Pay ซะมากกว่านะครับอ่ะกดไปที่ Home นะครับ เดี๋ยวเรานะครับมาทำการถอนเหรียญกันเลยแล้วกันนะครับ ผมอ่าที่เขียนว่าถอนผู้ใช้นะครับ นี่นะครับ ผมจิ้มไปเลยชึบ อ่าโอเคนี่นะครับผมจะสามารถถอนได้อยู่ที่ประมาณ สองจุดสองสี่ศูนย์ศูนย์ TRX นะครับผมอ่าตอนนี้นะครับผมก็มีอยู่ ยี่สิบแปด TRX แล้วนะครับอ่าแล้วก็เรานะครับทำการกรอกจำนวนไปตรงนี้นะครับผมจะถอนเท่าไหร่ก็กรอกไปเลยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นที่อยู่นะครับของกระเป๋า อ่า TRX ของเรานะครับผมก็กรอกลงไปนะครับแล้วก็ตามด้วยรหัสผ่านนะครับที่เราได้ตั้งเอาไว้นะครับเสร็จทีนี้นะครับกดที่คำว่ายืนยันตรงนี้ได้เลยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตไปกรอกข้อมูลแป๊บหนึ่งนะครับอ่าโอเคครับผมทำการกรอกข้อมูลเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับกดที่ยืนยันเลย โอเคนะครับขึ้นว่าโอเคเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวทำการรีหน้าสักครั้งหนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวรีหน้าสักทีนะครับดูนะครับว่าเขาทำการส่งเหรียญไปให้ผมหรือยังนะครับ อ่าครับผมก็มีข้อความนะครับเด้งขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ว่ายอดเหรียญตรงนี้มันยังไม่ลดลงไปนะครับโอเคไม่เป็นไรนะครับขอให้ขอแค่ให้เหรียญนะครับเข้ากระเป๋าเราก็พอนะครับอ่านี่นะครับมีแจ้งเตือนขึ้นมานะครับก็จิ้มเข้าไปดูเลยนะครับผม อ่า สองจุดสองสี่ นะครับได้ทำการโอนให้ผมมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับได้รับเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมตรงนี้โอเคเพื่อนๆสามารถเอาไปเล่นเอาไปใช้งานได้เลยนะครับผมนี่นะครับยอดที่ผมได้รับมานะครับนี่เลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเรานะครับไปดูวิธีการใช้งานต่างๆอีกนิดนึงนะครับในตัวเว็บไซต์กันนะครับ อ่าครับผมเดี๋ยวเรามาดูการใช้งานต่างๆเพิ่มเติมกันนะครับถ้าเพื่อนทำการอ่าถอนเหรียญยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วนะครับพอครบยี่สิบสี่ชั่วโมงเราถอนได้ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับทำการกดถอนเหรียญแล้วเขาให้เรามารวบรวมกำไรนะครับผมเพื่อนๆก็มากดตรงนี้เลยนะครับผมด้านล่างตรงนี้นะครับอ่ามันจะมีที่ให้เรารับนะครับผมแต่ว่าของผมยังไม่ขึ้นมานะครับผมก็อย่าลืมมารับกันตรงนี้นะครับพยายามเข้ามาดูบ่อยๆนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอ่าหนึ่งทางนะครับที่สามารถหารายได้ได้นะครับแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับก็คือที่เขียนว่า เอ ที เอ็ม นะครับผมด้านล่างตรงนี้เลยนะครับอ่ะเหมือนที่ผมบอกไปต้นคลิปนะครับตรงนี้นะครับก็จะเป็นเครื่องขุดต่างๆนะครับก็จะมีจำนวนวันของเขาอยู่นะครับแต่ละวันนะครับเปอร์เซ็นต์มันก็จะแตกต่างกันไปนะครับอ่าเหมือนกับอันแรกอันนี้ อ่าอันนี้หนึ่งวันนะครับผมอ่าหนึ่งวันนะครับตรงนี้เปอร์เซ็นต์เราก็จะได้อ่าประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมตรงนี้นะครับเห็นไหมครับอ่าตรงนี้นะครับก็จะมีขั้นต่ำนะครับในการอัปเกรดของเขาอยู่นะครับผมตรงนี้ก็ลองเข้ามาดูแล้วกันนะครับผมอันนี้ก็หนึ่งวันเหมือนกันนะครับอันนี้กี่วันอันนี้สองวันนะครับผม อ่ะจำนวนเริ่มต้นก็จะต่างกันไปนะครับ อ่านี่นะครับก็จะมีจำนวนเริ่มต้นของเขาอยู่นะครับว่าเราจะต้องทำการอัปเกรดเท่าไหร่ยังไงนะครับอ่ะโอเคกดย้อนกลับไปนะครับ อ่ะไปหน้าหลักกันนะครับอ่าแล้วก็อีกทางหนึ่งนะครับก็คือการแนะนำเพื่อนนั่นเองนะครับในส่วนการแนะนำเพื่อนนะครับก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับที่คำว่าแบ่งปันนะครับอ่าหรือว่าคำว่าแชร์ตรงนี้นะครับจะกดตรงไหนก็ได้นะครับจิ้มไปเลยนี่นะครับแล้วเราก็ทำการคัดลอกลิงก์นะครับผมอ่าคัดลอกลิงก์ตรงนี้นะครับ แล้วก็ส่งให้เพื่อนสมัครต่อได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆจะได้รับเป็นค่าคอมมิชชั่นเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอ่าแต่ว่ายังไม่แน่ใจนะครับว่ามันได้เปอร์เซ็นต์ยังไงเท่าไหร่เดี๋ยวผมค่อยมาอัปเกรดให้เพื่อนๆดูแล้วกันนะครับ แต่ถ้าสำหรับคนไหนนะครับไม่ถนัดเกี่ยวกับการเชิญเพื่อนนะครับ ก็สามารถเล่นได้นะครับ คนเดียวก็ถอนได้นะครับ ผมตรงนี้นะครับอ่ะโอเค เดี๋ยวไปหน้าหลักกันนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้นะครับเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับการลงทุนนะครับ ผมสายฟรีไม่สามารถเล่นได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเอาไปเล่นเอาไปใช้งานนะครับ ก็อ่าต้องยอมรับความเสี่ยงกันให้ได้นะครับ เพราะเราไม่รู้นะครับว่าเว็บไซต์นะครับเขาจะบินไปตอนไหนนะครับผมอ่าครับผมวิธีการใช้งานต่างๆนะครับ ก็จะคล้ายๆกับอ่าแอปทั่วไปเลยนะครับ ผมนี่นะครับ ก็จะเป็นรายการกำไรนะครับอันนี้ที่ผมได้ทำการกดถอนไปเมื่อกี้นะครับอ่าก็เป็นภาษาไทยนะครับ เพื่อนน่าจะอ่าใช้งานกันง่ายอยู่แล้วนะครับ ผมมันมีอ่าเมนูให้เลือกเป็นภาษาไทยนะครับ ผมตรงนี้นะครับโอเคอ่ะมาที่บ้านนะครับอ๋อแล้วก็นิดนึงนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ ถ้าเราได้รับโบนัสนะครับ หรือว่าได้รับอ่าการเชิญเพื่อนมานะครับจำนวนเหรียญนะครับ มันจะมาเพิ่มในตรงนี้นะครับอ่าเราสามารถนะครับโอนจำนวนเหรียญตรงนี้นะครับ เข้าให้ไปอ่าให้ไปอยู่ในกระเป๋าสตางค์ของเราได้นะครับ ผมเราก็กดมานี่เลยนะครับอ่ากดที่อ่ารูปคนนะครับผมอ่าแล้วก็อ่าน่าจะเป็นอ่านี่นะครับผมอัปเกรดนักขุดนะครับอ่าถ้ายอดตรงนี้นะครับขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ เราก็กรอกไปตรงนี้เลยนะครับ ตามด้วยรหัสผ่านนะครับ แล้วกดที่คำว่ายืนยันนะครับ เหรียญนะครับที่อยู่ในช่องนี้นะครับอ่าจะสามารถอ่าเข้ามาอยู่ในช่องนี้นะครับ ผมมันจะเข้ามาอยู่ในช่องนี้นะครับ แล้วก็สามารถกดถอนได้เลยนะครับ ไม่ต้องมารอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ผมตรงนี้นะครับ ต่อให้เป็น หนึ่งเหรียญสองเหรียญสามเหรียญสามารถกดถอนได้เลยนะครับ แล้วก็อ่าถอนแบบไม่จำกัดครั้งด้วยนะครับ ต่อวันนะครับ ผมเราถอนได้ตลอดเลยนะครับ แต่ถ้าอ่าเป็นเครื่องขุดตัวนี้นะครับ เราจะสามารถถอนได้แค่วันละครั้งเท่านั้นนะครับผมถ้าเพื่อนๆนะครับติดปัญหาตรงไหนยังไงนะครับ ก็สามารถติดต่อ support เข้าไปได้เลยนะครับ ผมที่เป็นรูปหูฟังนะครับ จิ้มไปเลยนะครับ แล้วก็ไปสอบถามพูดคุยกับเขาก็ได้นะครับอ่าแล้วก็ที่กระดิ่งตรงนี้นะครับ จะมีการแจ้งเตือนนะครับ ผมนี่นะครับอ่ากระดิ่งตรงนี้จะเป็นประกาศนะครับ เดี๋ยวผมกดแปลภาษาให้นะครับอ่านี่นะครับผมเพื่อนๆสามารถเข้ามาอ่านได้เลยนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็นข้อมูลนะครับรายได้นะครับที่เราจะได้รับนะครับผมอ่าห้าถึงหนึ่งร้อย TRX นะครับ เราจะได้อยู่ที่ประมาณวันละ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่านี่นะครับ แล้วก็ หนึ่งร้อยถึงสองพัน อะไรประมาณนี้นะครับ ก็ลองเข้ามาอ่านดูแล้วกันนะครับผมคำเชิญคำแชร์อะไรพวกนี้นะครับอ๋อจะได้ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมอ๋อโอเค ตรงนี้ก็จะมีลิงก์นะครับสำหรับติดต่ออ่าแอดมินนะครับผมอ่านี่นะครับ เอกสารอ่าโอเคเดี๋ยวขอกดเข้าไปดูหน่อยนะครับ อ่ะโอเคกดไม่ได้นะครับไม่เป็นไร อ่ะเดี๋ยวเรากดย้อนกลับไปนะครับผม โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการใช้งานต่างๆนะครับผมก็มาแนะนำให้เพื่อนอ่าให้เพื่อนๆนะครับเอาไปเล่นเอาไปใช้งานกันดูนะครับผมก็อ่าถ้าเอาไปเล่นเอาไปใช้งานนะครับก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้ได้นะครับเพราะว่าเว็บพวกนี้นะครับความเสี่ยงมันสูงแต่ถามว่าเราจะสามารถหารายได้กับมันได้ไหมมันได้นะครับเพราะว่าวันวันหนึ่งนะครับผมก็เล่นอยู่ประมาณ สิบถึงยี่สิบ เว็บไซต์นะครับแล้วก็ อ่าได้กำไรนะครับผมก็ ก็ได้ไปหลายบาทแล้วเหมือนกันนะครับผมถ้ารู้สึกว่าเว็บไซต์เขามีกิจกรรมใหม่ๆอะไรเพิ่มขึ้นมานะครับที่มันแจกหนักแจกแบบแรงๆนะครับแนะนำเลยนะครับว่าให้เตรียมตัวไว้เลยว่าเว็บไซต์มันจะบินแน่นอนนะครับผมแต่เว็บไซต์ตัวนี้นะครับ TRX ATM ตัวนี้นะครับผมมันเพิ่งอ่าเพิ่งผุดขึ้นมานะครับผมหรือว่าเพิ่งเปิดนั่นเองนะครับสามารถเข้าไปเล่นเข้าไปใช้งานกันได้เลยนะครับผมโอเคอ่ามีแอปด้วยนะครับเดี๋ยวกดไปดูซิแอปคืออะไรนะครับผม อ่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับผม มันจะเป็นไฟล์ เอ ที เค นะครับอันนี้ผมขออนุญาตไม่ทดลองโหลดแล้วกันนะครับอ่ะโอเคในส่วนของวันนี้นะครับ Boom za ชาแนล นะครับก็น่าจะมีเพียงเท่านี้เลยนะครับผมยังไงก็ฝากเพื่อนๆนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Boom za ชาแนล ด้วยแล้วกันนะครับผมอ่าอยู่กับ Boom za ชาแนล กันไปนานๆนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งกันเอาไว้ด้วยนะครับเวลาผมมีการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆนะครับหรือว่ามีการจัดกิจกรรมจะจัดกิจกรรมการแจก wallet ฟรีนะครับเพื่อนๆก็จะได้ไม่พลาดกันนั่นเองนะครับโอเคในส่วนของวันนี้นะครับ Boom za ชาแนล ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ